คิตตี้ คริสติน่าเปิดใจหมดเปลือกผ่านรายการดังหลังสามีเอสกันตพงศ์ฟื้นแล้ว พร้อมเล่าเรื่องน่าเหลือเชื่อ หลังจากวันที่ 22 มิถุนายนที่ผ่านมาทางครอบครัวพร้อมด้วยเอสุภชัยและตัวแทนแพทย์ผู้รักษา ได้ออกมาแถลงข่าวเพื่ออัปเดตอาการของพระเอกหนุ่มเอสกันตพงศ์ ตั้งแต่เกิดเหตุวูบเป็นลมหมดสติกลางงานอีเวนท์ที่สยามพารากอน จนต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน และได้พักรักษาตัวอยู่ในห้อง ICU นานเกือบเดือนโดยเผยว่า ตอนนี้ร่างกายของเอสค่อยๆฟื้นฟูขึ้นตามลำดับ ไตทำงานปกติสมองอยู่ในภาวะรับรู้ แต่ต้องมีการทำกายภาพและดูแลอย่างใกล้ชิด ส่วนอาการในอนาคตยังบอกไม่ได้แน่ชัด เพราะต้องดูอาการวันต่อวัน คิตตี้เผยช่วงเวลาสามีฟื้นเป็นครั้งแรก ล่าสุด วันที่ 27 มิถุนายน 66 ทางด้านคิตตี้ คริสติน่าภรรยาของเอสกันตพงศ์ออกมาเปิดใจในรายการ เที่ยงบันเทิงสดทางช่อง 7 HD โดยระบุว่าความรู้สึกตอนนี้ดีขึ้นเพราะเอสอาการดีขึ้น พ้นจากช่วงวิกฤตแล้วความกังวลลดน้อยลง แต่สำหรับสุขภาพของเอสขณะนี้แม้จะค่อยๆดีขึ้น แต่หัวใจยังมีอาการอักเสบอยู่และสภาพร่างกายภายนอกก็ยังต้องทำกายภาพ วันแรกที่เอสได้สติขณะนั้นยังใส่ท่อช่วยหายใจอยู่ทำให้เอสยังพูดไม่ได้ แต่ก็มีความพยายามที่จะพูด และหลังจากนั้น 2-3 วันต่อมาแพทย์จึงถอดท่อช่วยหายใจออกและเอสพยายามที่จะพูดโดยปะติดปะต่อเป็นคำเป็นประโยคและสิ่งที่พูดออกมาลักษณะเหมือนกับว่าเขายังสับสน ซึ่งขณะนั้นเอสคิดว่ายังทำงานอยู่และสอบถามว่าขณะนี้ถ่ายทำอยู่ฉากไหนเสื้อผ้าที่ใส่ต้องใส่ เป็นเสื้อผ้าอะไร ซึ่งคิตตี้เองก็เข้าใจเพราะที่ผ่านมาสามีทุ่มเทกับงานและรักงานมาก ตนเองก็หวังว่าเอสจะได้กลับมาบนหน้าจอให้คุณผู้ชมได้ติดตามอีกครั้ง แต่ยังคงต้องใช้เวลารอให้ร่างกายพร้อมที่สุด หลังจากนี้คิตตี้ก็ยังคงกังวลเรื่องสุขภาพของเอส หากกลับมาทำงานอยากจะให้พักบ้างเพราะความทุ่มเทการทำงานเต็ม 100% ภรรยาโต้ เอสฟื้นแล้วพูดได้แต่ภาษาอังกฤษ สำหรับข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้ว่า เอสกันตพงศ์ฟื้นขึ้นมาแล้วพูดได้แต่ภาษาอังกฤษ จำภาษาไทยไม่ได้นั้นคิตตี้ยืนยันว่าไม่เป็นความจริง เพราะขณะที่เอสฟื้นขึ้นมา ลักษณะเหมือนกับว่ากำลังเรียบเรียงคำพูด เรียบเรียงประโยคที่จะพูด สำหรับคอมเมนต์กำลังใจที่แฟนคลับส่งมาให้ทั้งคิตตี้และเอส ขอบคุณมากๆ ซึ่งเอสรับรู้ทุกอย่าง สุดท้ายนี้คิตตี้ยังคงเชื่อว่าการที่เอสสามีฟื้นขึ้นมาเป็นเหมือนกับปาฏิหาริย์ แน่นอนว่าการรักษาของหมอและกำลังใจก็สำคัญมาก แต่ก็ยังรู้สึกว่านี่คือปาฏิหาริย์ซึ่งหมอบอกว่า กรณีที่ร่างกายขาดออกซิเจนไปนานแบบนี้ โอกาสที่จะกลับมาได้แบบเอสกันตพงศ์คือ 1 ใน 10 เท่านั้น